สวัสดีค่ะ หมออัจจิมานะคะ หมอขอตอบคำถามแฟนๆรายการคุยกับหมออัจจิมาก็คือการเลือกซื้อ Antigen Test Kit มากมายหลายยี่ห้อนะคะ ขายอยู่ทุกที่เลยทั้งร้านสะดวกซื้อเอง แล้วก็ Shopee Lazada มีหมด ก็เลยมีคำถามว่าจะซื้อแบบไหนดีแบบไหนที่มันมีให้ผลตรวจที่มันเชื่อถือได้หรือไม่สำหรับตัวหมอเนี่ยหมอคิดว่า ATK เนี่ยคือคำตอบทางรอดทางออกของประเทศไทย เพราะว่าประชาชนทุกคนสามารถจะเข้าถึงการตรวจได้เอง ติดเชื้อหรือไม่จะได้รีบรักษาแล้วก็จะได้รีบกักตัว คราวนี้ความสำคัญมันอยู่ที่จะเลือกซื้อแบบไหนล่ะ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะ การเลือกซื้อเนี่ยก็คือต้องดูเรื่องของคุณภาพเป็นหลัก เพราะว่าคุณภาพเนี่ยถูกกำหนดด้วยความไว ความจำเพาะ แล้วก็การตรวจให้ถูกวิธี คือเมื่อเราถ้าเราเทียบกับตัว RT-PCR ซึ่งเรารู้ว่าอันนี้เนี่ยต้องตรวจในห้องแลบแน่นอน ต้องไปโรงพยาบาล ต้องมีห้องแลบ ตรวจในห้องปฏิบัติการใช้เวลา 24 ชั่วโมง อันนี้ความไวของเขาเนี่ยสูงมาก คำว่าความไวหมายถึงอะไร ความไวหมายถึงความสามารถในการตรวจจับได้ไว นะ แต่อีกอันนึงที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือความจำเพาะ นะ ก็คือความแม่นยำในการตรวจนะตัว RT-PCR เนี่ยต้องบอกว่าเขามีความไวอยู่ที่ 97% คือเกือบ 100% นั่นหมายความว่ามันมีอีก 3% ที่อาจจะหลุดลอด ไม่ตรวจไม่เจอหลุดลอดไปนะคะแต่ว่าความแม่นยำของมันคือถ้าตรวจเจอเมื่อไหร่แล้ว ใช่แน่นอน เพราะว่าความแม่นยำของมันถึง 100% หรือความจำเพาะของมัน ถึง 100% เลยทีเดียวนะแต่เมื่อเทียบกับตัว ATK หรือ Antigen Test Kit เนี่ยความไวของมันอยู่ที่ประมาณ 60-70% เท่านั้น นะแต่ความจำเพาะของมันเนี่ยสูงถึง 98% นั่นหมายความว่าถ้าเราตรวจไม่เจอคือมันมีความสามารถในการตรวจจับได้แค่ 60-70% เราอาจจะอยู่ใน 30% นั้น คือมันไม่ไวพอที่จะมาตรวจเจอนะคะ มันตรวจแล้วเจอว่าคุณได้ผลบวก นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะเป็นสูงเกือบ 100% นะคะ ก็คือ 97-98% นั่นเองนะ งั้นต้องบอกว่ามันถึงเป็นตัวที่ช่วยในการสกรีนนะคะ สามารถที่จะสกรีนในการเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเราคิดว่าเรามีความเสี่ยง เราสัมผัสคนที่ติดเชื้อ เราตรวจก่อนเลย เพื่อเราสามารถที่จะ บอกได้อย่างรวดเร็วว่าตอนนี้เราติดเชื้อหรือไม่นะคะ คือใช้ตัว Antigen Test Kit ตรวจก่อนนะ งั้นเราพูดกันถึงเรื่องของจะซื้อยี่ห้อไหน คุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ นั่นหมายถึงว่าอย.ต้องมา ควรจะเป็นยี่ห้อที่มีการรับรองโดยอย.นะคะว่าผ่านคุณภาพตามที่เราต้องการ คราวนี้อีกอันที่เราต้องรู้คือตัว antigen test kit เนี่ยเขาจะมี 2 แบบ คือแบบที่เป็น professional use คือ จะต้องตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์นะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งคือประชาชนใช้เองตรวจเอง ความต่างมันอยู่ที่ไหน ความต่างมันอยู่ที่วิธีการเก็บ เชื้อหรือเก็บ วิธีการเก็บตัวอย่างนั่นเองนะคะ การเก็บตัวอย่างของ professional use หรือใช้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาจะเก็บที่ หลังโพรงจมูกนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยจะเก็บที่หน้าโพรงจมูก เพราะอะไร เพราะว่าถ้าหลังโพรงจมูกเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวไม้เก็บตัวอย่างเนี่ยเราจะต้องแหย่เข้าไปลึกมาก คือจากจมูกเนี่ยถ้ามองทางด้านข้างมันจะขึ้นไปจนทั้งถึงอยู่หน้าหูเลยความยาวจากนี่ไปจนถึง จากจมูกเนี่ยไปจนทั้งถึง หน้าหูซึ่ง ยาวทีเดียว แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นส่วนที่ประชาชนใช้ง่ายมากก็คือคุณแค่กวาดเข้าไปใน ส่วนของโพรงจมูกด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีวิธีการเก็บตัวอย่างให้ถูกต้อง อันนี้คือถูกที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเก็บตัวอย่างยังไงให้ถูก ถามว่าเวลาตรวจแบบไหนเวลาถึงจะถูก ก็คือเวลาตรวจเนี่ยต้องรอนิดนึง ถ้าเป็น antigen test kit คือต้องรอให้เชื้อเนี่ยมันมีการสร้างโปรตีนมากพอ เพื่อที่เวลาที่เราไปเก็บตัวอย่างเราจะได้ตัวโปรตีนของเชื้อเนี่ยในปริมาณมากพอที่จะทำให้เกิดผลบวกนะคะ เพราะฉะนั้นรอหน่อย คือรอสัก 3-5 วันแล้วค่อยตรวจ แต่ว่ามันก็มีเทคนิคนิดนึง สมมติถ้าเกิดเราตรวจเอง อย่าลืมสั่งน้ำมูกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตรวจ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรามาพร้อมกับน้ำมูกเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้ตรวจหาแอนติเจนไม่เจอนะคะ นั้น อันนี้คือเป็นถูกอันถัดมานะคะ คือต้องตรวจให้ถูก แล้วก็เราต้องอย่าพยายามไปจับไอ้ตัวปลายที่เก็บตัวอย่างนะ อย่าให้มันสกปรกนะคะ คือเวลาที่เราตรวจเนี่ยก็คือสามารถที่จะแหย่เข้าไปได้เลยนะคะ โดยปลายสำลีที่เก็บตัวอย่างเนี่ยไม่สัมผัสกับอะไรนะ อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือเวลาที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ซื้อเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้ในรถนะคะ ประเทศไทยเจอเข้าไป 38 39 40 องศาออกมาถึงปุ๊บเซ็ต คุณภาพไม่ดีแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาให้เก็บไม่เกิน 30 องศา ถ้าจะให้ดีซื้อมาเก็บไว้ในที่เย็นหรือเปิดแอร์ให้หรือเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าสมมติเราเก็บไว้ในตู้เย็นจะเอามาใช้รอให้มันเย็นก่อน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราทำทุกอย่างดีแล้วนะ เลือกคิดที่ดี ตรวจเวลาพอเหมาะนะคะ แล้วก็เทคนิคการตรวจอ๋อเป็นเลิศ ฉันตรวจถูกต้องแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาถึงแล้วถ้าผลการตรวจมันเป็นลบล่ะ ฉันไม่ติดเชื้อหรือเปล่า ถ้าตรวจ antigen test kit ไม่นะคะ จำได้ไหมตอนแรกที่เราพูดกันว่าความไวของมันอยู่ที่ประมาณ 60-70% ขึ้นกับยี่ห้อนะคะ นั่นหมายความว่าเรายังมี 30% โอกาสที่เราจะตรวจไม่เจอนะเราอาจจะติดเชื้ออยู่ แต่เราตรวจไม่เจอ เพราะฉะนั้นให้ตรวจซ้ำอีกประมาณ 3-5 วัน ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง คือถ้าเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงสูง แล้วคือตรวจซ้ำด้วย antigen test kit ก็ได้ หรือเราตรวจซ้ำด้วย RT-PCR ไปเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ขอให้ทุกคน stay well นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดพ้น จากโควิด มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ